สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นสูตรหวยทำมือสูตรที่ 5 เรามาเริ่มกันที่สูตรกันเลย เราก็ใช้รางวัลที่ 1 ใช้รางวัลที่ 1 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวผลบวกของเลขท้าย 2 ตัว แล้วก็ใช้ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 นะคะ ตัวแรกเราก็จะใช้หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นหลักหมื่น ดึงลงมาตั้ง แล้วก็ผลบวกของ2ตัวล่างได้เท่าไหร่ แล้วก็ดึงหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่ 1 ลงมา แล้วก็ใช้ผลบวก3ตัวบวกกัน ได้เท่าไหร่เราก็เอามาบวก2คงที่ ก็จะได้เป็นตัวที่ 2 ผลบวกของทั้ง3ตัวแรกคือตัวที่ 1 นะคะ เรามาลองทำดูนะคะ งวดนี้ 8 3 5 5 3 8 เราก็ดึง 8 มาตั้ง แล้วก็ผลบวกของ 2 ตัวล่าง 7 บวก 3 เท่ากับ 0 แล้วก็ดึงตัวหลักร้อยลงมาตั้ง ลงมาบวก ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ 8 บวก 10 เท่ากับ 8 บวก 0 บวก 2 เท่ากับ 10 เราก็จะใส่เลข 0 นะคะ บวกด้วย 2 คงที่ ผลลัพธ์ก็คือ 2 เราก็จะได้เลข 0 เลข 0 กับเลข 2 นะคะ มาเป็นเลขวิ่ง ผลที่ออกมาก็คือ 8 9 0 4 2 2 ออก 19 อันนี้เราก็จะได้ 2 มา ได้ 2 มาเป็นตัวแรก เป็นเลขวิ่ง วิ่งเข้าบนนะคะ เราก็จะมาคิดงวดต่อไป 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 คือ 0 3 6 ก็จะเท่ากับดึง 8 ลงมา บวกด้วยผลบวกก็คือ 9 บวก 1 เท่ากับ 10 เราก็ใส่ 0 ดึงหลักร้อยลงมาก็คือ 0 ผลบวกก็คือจะเท่ากับ 8 ได้ตัวแรกนะคะ บวก 2 คงที่ก็เท่ากับ 0 เลขที่ออกคือ 4 7 2 2 7 0 ล่างออก 0 5 เราก็จะได้มา 0 มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เราก็จะมาคิดต่อไปก็คือจะใช้3ตัวหน้าครั้งที่1ของงวดนี้ คือ755แล้วก็ดึง4มาตั้ง บวกด้วยผลบวก0กับ5ได้5บวกด้วยหลักร้อยก็คือ7ก็จะได้เท่ากับ4บวก5เป็น9 9 9บวก7เป็น16ก็จะได้เลข6คือ ตัวแรกบวก2คงที่ก็เท่ากับ8เลขตัวที่2เลขที่ออกก็คือ1 0 0 7 8 7 2ตัวออก1 8เราก็จะได้ เลข8มาออกล่าง3ตัวหน้าครั้งที่1คือ013ก็จะเท่ากับดึง0ลงดึง1ลงมาตั้ง บวกด้วยผลบวก1กับ8เท่ากับ9บวกด้วย0หลักร้อย ก็จะเท่ากับ9บวก1เท่ากับ10 10บวก0เท่ากับ0ก็จะได้เลข0บวก2คงที่ก็จะได้เท่ากับ2เลขที่ออกคือ501 2 7 2 2ตัวออก2ตัวออก18โอ้ยคุณผู้ชม งวดนี้อ้อมเขียนผิดตรงนี้มันต้องออก56ตัวนี้ออก56เพราะฉะนั้นเลขวิ่งตัวนี้จะไม่ใช่8นะคะ ใช่ไหม อ๋อ8 8ก็ได้8มาโบ อ๋อ8 8มาตรงนี้เหรอใช่ไหม งวดนี้จะออก56 56ก็คือตัวนี้6จะมา อ้อมก็จะเริ่มงงแล้วคิดไปคิดมาเขียนเลขผิดงง8คือไม่มา6มาแทนแต่ว่าก็ยังอยู่หลักอยู่เลขล่างอยู่นะคะ งวดนี้1วันนี้501 272 18 2 7 2 1 8อันนี้ก็คือ2มา2มาบน แล้วก็เลข3หน้า3ตัว3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ306 306ก็จะเท่ากับดึง5มาตั้ง บวกด้วย1บวก8เท่ากับ9 1บวก8เท่ากับ9แล้วก็ ดึง3ลงมา แสดงว่าตรงนี้อ้อมก็ต้องบวกใหม่เนาะ เดี๋ยวบวกตรงนี้ใหม่นะ เอางวดนี้ก่อน ก็จะเท่ากับ 5บวก9เป็น14 4บวก3เป็น17ก็ใส่7เป็นตัวที่1ใส่7เป็นตัวที่1บวก2คงที่ก็จะได้เท่ากับ9เลขที่ออกคือ 6 8 4 5 7 9 2ตัวออก1 4 2ตัวออก1 4เราก็จะได้มาทั้ง2ตัวเลยทั้ง7แล้วก็9นะคะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวอ้อมขอแก้ไขงวดข้างบนนะคะ งวดข้างบน5 6 5 6นี้1ดึงลงมา5บวก6เท่ากับ1เท่ากับ1แล้วก็0ดึงลงมา1บวก1เท่ากับ2ผลลัพธ์ตรงตัวแรกก็คือจะเป็นเลข2นะคะ2บวก2เท่ากับ ใช่ไหม2บวก2ก็จะเท่ากับ4 2บวก2ตัวนี้ก็จะเท่ากับ4เลขที่ออก ตรงนี้ก็จะเท่ากับ2 7 2 1 8ก็คือ2 2จะเข้า2จะเข้า ยังไงก็ยังเข้าอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มาคิดงวดนี้กันเลยงวดปัจจุบันงวดที่จะออกวันที่1มิถุนา อันนี้คือ1มิถุนายน64นะคะว่าจะออกอะไร เราก็จะดึง4มาตั้ง4บวกด้วย1บวก4เท่ากับ5แล้วก็3ตัวหน้าครั้งที่1คือ6 1 5บวกด้วย6หลักร้อยก็จะเท่ากับ5บวก4เป็น9 9บวก6เป็น15เท่ากับ5 บวก2คงที่ก็เท่ากับ7งวดนี้ก็จะมี5กับ7นะคะงวดนี้ว่าตัวไหนจะมาถ้ายังไงฝากสูตรนี้อีก1สูตรนะคะ ฝากกดติดตามอ้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีสูตรมาให้ ได้ชมกันอีก สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ